สวัสดีครับ ตอนนี้จะทำการวัดโอห์ม ของพัดลม CPU AVC ครับ ซึ่งจะมีพัดลม CPU จะมีสายไฟทั้งหมด 4 เส้น สีดำก็จะเป็น ground สีแดงก็จะเป็นไฟ สีเหลืองก็จะเป็นความถี่ สีฟ้าก็จะเป็นความถี่ ซึ่งเกี่ยวกับความร้อน หรือเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ แจ็คนี้จะทำการเสียบอยู่ที่เมนบอร์ด เพื่อทำการหมุนนะครับ เวลา CPU ร้อนก็จะหมุนได้เร็ว ซึ่งเวลา CPU ร้อนมันจะหมุนเร็วและความถี่ที่สั่งมาที่สายสีฟ้าจะสูงขึ้นครับ ปรับไปที่ย่าน คูณ 1K จะมีการจ่ายไฟออกมาที่ 3 โวลต์ 150 ไมโครแอมป์ จากนั้นทำการ zero โอห์ม จะทำการวัดนะครับ สายสีดำเป็นไฟบวก สายสีแดงเป็นไฟลบ สายสีดำจับที่ ground หมายความว่าเอาบวกจับ ground นั่นเองครับ ส่วนสายสีแดงเป็นไฟลบจับที่สายสีแดง ซึ่งเป็นสายไฟนะครับ เป็นสายที่รับไฟเข้ามาครับ ก็จะได้ 4 ครับ 4K โอห์ม การวัดนี้เป็นการวัดไดโอดนะครับ ไดโอดซึ่งอยู่ภายในพัดลม CPU ครับ ภายในพัดลม CPU จะมีวงจรนะครับ สายสีดำสำหรับมิเตอร์เข็มจะเป็นไฟนะครับ ไฟ 3 โวลต์ ส่วนสายสีแดงก็จะเป็น ground หรือไฟลบ จับไว้ ทีนี้จะลองทำการกลับดูนะครับ กลับจากสายสีแดงซึ่งเป็นไฟลบ สายสีดำเป็นไฟบวก สายสีแดงของมิเตอร์จะเป็นไฟลบ ส่วนสายสีดำของมิเตอร์จะเป็นไฟบวก สายสีแดงไฟลบจับที่แจ็คสายสีดำ ground นะครับ ส่วนสายสีดำมิเตอร์ซึ่งเป็นไฟบวกก็จิ้มไปที่สายสีแดงของแจ็คนะครับ จะได้ 6K โอห์ม สังเกตว่าตอนแรกที่เราวัดนะครับ มันจะเป็น 4K โอห์ม ตอนนี้เราสลับสายวัดจะกลายเป็น 6K โอห์มครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าภายในนะครับจะต้องมีอุปกรณ์ที่ เป็นประมาณไดโอดอยู่แน่นอนครับ การวัดเมื่อมีอุปกรณ์ประมาณว่าเป็นไดโอดนะครับ มันจะมีการไหลของไฟในกรณี forward ทำให้โอห์มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือโอห์มต่ำลงนั่นเอง ทีนี้ผมจะเอาสายสีแดงมิเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นไฟลบจับที่สายสีดำที่แจ็คที่สายสีดำซึ่งเป็นจะต้องรับ ground มาจากเมนบอร์ดนะครับ เป็นหลัก ส่วนสายสีดำมิเตอร์จับที่สายสีแดงที่แจ็คนะครับ สายสีแดงนี่ก็จะรับไฟมาจากเมนบอร์ดเช่นกัน ได้ประมาณ 6K โอห์ม อันนี้เป็นพัดลม CPU นะครับ จะมีทั้งหมด 4 เส้น พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมที่อยู่ในสภาพดีนะครับ ไม่เสีย เป็นการวัดค่าเก็บไว้เฉยๆนะครับ จากนั้นย้ายสายสีดำเป็นไฟบวกนะครับ ไปจิ้มที่สายสีเหลืองครับ ซึ่งเป็นสายของความถี่นะครับ ปรากฏว่าไม่ขึ้นเลยนะครับ เมื่อย้ายไปจับที่สายสีเหลืองจะไม่ขึ้นเลยครับ จากนั้นย้ายสายสีดำมิเตอร์นะครับ ไปจับที่สายสีฟ้านะครับ เป็นสายเกี่ยวกับความถี่นะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากเซ็นเซอร์ความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ เส้นนี้นะครับ วัดได้ 10K โอห์มครับ จากนั้นเราจะทำการย้ายสายสีดำมิเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นไฟบวกมาจับที่แจ็คสายสีดำแล้วสายสีแดงซึ่งเป็นไฟลบของมิเตอร์ ไปจับสายสีแดงของแจ็คนะครับ ปรากฏว่าได้ 4K โอห์มครับ จากนั้นก็ย้ายสายสีแดงของมิเตอร์นะครับ ไปจับที่สายสีเหลืองของแจ็คนะครับ คราวนี้สังเกตว่าจะขึ้นนะครับ แต่คราวที่วัดตะกี้นะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่ามีอุปกรณ์ไดโอดอยู่ภายในพัดลมนะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 5K โอห์มนะครับ ทั้งๆที่ตะกี้วัดไม่ขึ้นเลยนะครับ เมื่อเราสลับสายวัดสังเกตว่ามันจะขึ้น เป็นการวัดไดโอด แสดงว่ามีไดโอดอยู่ภายในพัดลมของ CPU นะครับ วัดได้ 5K โอห์มครับ นี่เป็นพัดลมที่ดีนะครับ พัดลม CPU ที่ยังมีสภาพดีอยู่ครับ สามารถใช้งานได้จริงครับ ยังไม่เสียนะครับ ตัวนี้มาทำการวัดเก็บค่าไว้เฉยๆ จากนั้นย้ายสายสีแดงของมิเตอร์นะครับ ไปจับไปที่สายสีฟ้า สายสีฟ้าก็เป็นสายความถี่นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเซนเซอร์ เมื่อมีความร้อนสูงเมื่อไหร่ก็จะสั่งความถี่ที่สูงขึ้นมาที่เส้นสีฟ้านี้ครับ ได้ที่ 9K โอห์มนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าของพัดลมที่ดีนะครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ